ผู้หญิงคนหนึ่งแกล้งเป็นเด็กล้างรถ แต่สิ่งที่เธอเห็นทำให้ชีวิตของสามีพังไม่เหลือซาก เกิดอะไรขึ้นในวันฝนตกวันนั้น ทำไมเธอถึงยิ้มได้ทั้งที่หัวใจแตกสลาย ภรรยายืนอยู่ข้างรถที่เต็มไปด้วยฟองน้ำและน้ำสบู่ มือของเธอเย็นเพราะน้ำที่ไหลลงจากสายยาง เธอสวมเสื้อยืดสีเหลืองที่เปียกชุ่มแนบไปกับผิว เสียงน้ำกระทบตัวรถดังก้องในหู หัวใจของเธอเต้นแรงกว่าทุกครั้งที่เคยรู้สึก เธอแกล้งก้มหน้าล้างล้อรถอย่างตั้งใจ แต่สายตาแอบมองไปทางอีกฝั่งของลานจอดรถ ตรงนั้นมีรถคันหรูที่คุ้นตา รถของสามีเธอ ประตูรถค่อยๆเปิดออก ชายคนนั้นก้าวลงมาอย่างมั่นใจ ในมือเขามีกุญแจรถที่เธอเคยเห็นนับครั้งไม่ถ้วน และข้างกายเขามีผู้หญิงคนหนึ่งเดินตามลงมา เธอสวยผมยาวสลวยแต่งตัวดีราวกับนางแบบ เสียงหัวเราะของทั้งคู่ดังขึ้นเบาๆแต่ชัดเจน เหมือนเสียงนั้นกรีดลึกเข้าไปในใจภรรยา เธอกัดฟันแน่นมือบีบฟองน้ำจนน้ำไหลย้อยลงพื้น กลิ่นน้ำยาล้างรถลอยปะปนกับกลิ่นน้ำหอมผู้หญิงคนนั้นที่ลอยมากับลม เธอค่อยๆยืนขึ้นช้าๆน้ำไหลตามแขนลงสู่ปลายนิ้ว สายตาของเธอไม่ละไปจากภาพตรงหน้า สามีกำลังเปิดประตูให้ผู้หญิงคนนั้นเข้าไปนั่งในรถ เขาหัวเราะยิ้มเหมือนโลกนี้มีเพียงสองคน หัวใจของเธอราวกับถูกบีบจนหายใจไม่ออก มือเธอสั่น ความเย็นของน้ำไม่สามารถดับไฟที่ลุกโชนในอกได้ เธอก้าวถอยหลังทีละก้าวขอบรองเท้าสัมผัสน้ำขังบนพื้น เสียงเครื่องยนต์ของรถคันนั้นเริ่มดังขึ้น และภาพที่เธอเห็นต่อจากนี้ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบทันที ผู้หญิงคนนั้นเอนตัวไปหาสามีของเธออย่างสนิทสนม ริมฝีปากของทั้งคู่ขยับใกล้กันมากขึ้น เสียงหัวเราะกลายเป็นเสียงกระซิบที่เธอได้ยินแค่แว่วๆ มือของเขาแตะที่เอวผู้หญิงคนนั้นอย่างเป็นธรรมชาติ ราวกับว่าเขาทำแบบนี้มานับครั้งไม่ถ้วน เธอยืนนิ่งเหมือนร่างกายถูกตรึงไว้กับพื้น สายตาไม่สามารถละจากภาพตรงหน้า น้ำจากฟองสบู่ไหลลงจากมือเธอช้าๆ หยดลงบนพื้นซีเมนต์จนเกิดเสียงเบาๆที่ชัดในความเงียบ ในหัวของเธอเต็มไปด้วยคำถาม ทำไมเขาถึงทำกับเธอแบบนี้ ทำไมเขาถึงยิ้มได้กว้างขนาดนั้น ในขณะที่หัวใจของเธอแตกเป็นเสี่ยงๆ เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนช้าลง เสียงรอบข้างเลือนหายเหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นดังในอก แล้วจู่ๆผู้หญิงคนนั้นก็หันหน้ามาทางเธอ สายตาของทั้งสองประสานกันเพียงเสี้ยววินาที แต่เสี้ยวนาทีนี้กลับยาวนานราวกับชั่วชีวิต ดวงตาของผู้หญิงคนนั้นเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่ซ่อนความท้าทาย เหมือนจะบอกว่าเธอชนะแล้ว ในขณะเดียวกันสามีกลับหันไปจูบที่แก้มผู้หญิงคนนั้นต่อหน้าต่อตา ราวกับไม่แคร์ว่ามีใครยืนมองอยู่เพียงไม่กี่เมตร เธอรู้สึกเหมือนร่างกายไร้น้ำหนัก มือที่กำฟองน้ำหลุดปล่อยลงพื้นโดยไม่รู้ตัว เสียงฟองน้ำกระทบพื้นทำให้เธอได้สติกลับมาเล็กน้อย และในเสี้ยววินาทีนั้นเองเธอรู้ว่าเกมนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เธอสูดลมหายใจลึกจนได้กลิ่นน้ำยาล้างรถแรงขึ้นกว่าเดิม ความเย็นของน้ำที่ไหลผ่านปลายเท้าไม่ช่วยให้ใจเธอสงบลงเลย ภาพตรงหน้ากลายเป็นเพลิงโกรธที่ลุกโชนในอก ดวงตาของเธอแข็งกร้าวขึ้นทีละน้อย ริมฝีปากขยับเล็กน้อยเหมือนพูดกับตัวเอง เธอเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเมฆครึ้ม ราวกับฟ้ากำลังจะเปิดทางให้พายุลูกใหญ่เข้ามา แล้วเธอก็ก้าวเท้าออกจากมุมเดิม เสียงน้ำสาดกระเด็นเมื่อรองเท้าเธอกดลงบนแอ่งน้ำขัง สายตาจับจ้องไปที่รถหรูคันนั้นอย่างไม่กระพริบ สามียังหัวเราะเสียงของเขาชัดเจนกว่าที่เคย ผู้หญิงคนนั้นยิ้มหวานเหมือนกำลังยั่วยุ ในมือของเธอยังคงมีสายยางที่น้ำไหลไม่หยุด หยดน้ำเย็นจัดไหลผ่านฝ่ามือจนถึงปลายนิ้ว ความคิดบางอย่างแวบเข้ามาในหัว ดวงตาของเธอวาวโรจน์เหมือนมีประกายบางอย่างซ่อนอยู่ เธอเดินช้าๆเข้าไปใกล้รถคันนั้น ทุกย่างก้าวเหมือนเสียงดังในหัวของเธอเอง จนกระทั่งเธอหยุดยืนห่างจากประตูรถเพียงไม่กี่ก้าว สามีหันมามองแววตาเขาเต็มไปด้วยความตกใจที่ปิดไม่มิด และในวินาทีนั้นเองเธอยกสายยางขึ้นสูงเหนือหัวอย่างมั่นคง น้ำเย็นจัดพุ่งออกจากสายยางด้วยแรงเต็มที่ สายน้ำกระแทกกระจายไปทั่วกระจกและตัวรถหรู เสียงผู้หญิงคนนั้นกรีดร้องทันทีเมื่อชุดราคาแพงเปียกชุ่ม เส้นผมที่เคยสวยเรียบกลับแนบติดกับใบหน้า เธอเอามือป้องหน้าตัวเองแต่สายตายังหันมามองด้วยความโกรธ สามีของเธอรีบตะโกนเรียกชื่อเธอ แต่เสียงนั้นไม่มีความหมายสำหรับเธออีกแล้ว ดวงตาของเธอจ้องเขาเหมือนสัตว์นักล่าที่พร้อมจะฉีกเหยื่อเป็นชิ้นๆ น้ำยังคงไหลไม่หยุดกลายเป็นสายน้ำเย็นจัดที่ทำลายภาพลวงตาของความรักตรงหน้า เธอค่อยๆก้าวไปอีกสองก้าวสายยางในมือยังเล็งตรงไปที่พวกเขา เสียงเครื่องยนต์ที่ติดเครื่องไว้เริ่มสั่นรัวเหมือนใจของคนในรถ ผู้หญิงคนนั้นร้องขอให้หยุดแต่เสียงนั้นกลับยิ่งทำให้เธอยิ้มมุมปากเล็กน้อย รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเย็นชาและความแน่วแน่ สามีทำท่าจะเปิดประตูลงมาแต่เธอหันสายยางไปที่เขาเต็มแรง น้ำสาดกระแทกหน้าจนเขาต้องหลับตาและถอยหนี ในวินาทีนั้นเองเธอกลับหัวเราะเบาๆในลำคอ เสียงหัวเราะที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน เสียงหัวเราะของผู้หญิงที่ขาดความไว้ใจไปตลอดกาล และทันใดนั้นเธอก็หยุดน้ำดึงสายยางลงกับพื้นอย่างแรง เสียงมันกระทบพื้นดังสะท้อนในความเงียบที่กลับมาอีกครั้ง เธอเดินเข้าไปใกล้รถจนปลายรองเท้าแตะน้ำที่ไหลออกจากใต้ท้องรถ หยุดยืนตรงหน้ากระจกฝั่งคนขับ สบตากับสามีที่นั่งนิ่งเหมือนถูกตรึงด้วยความกลัว แล้วเธอก็ก้มลงหยิบสิ่งหนึ่งขึ้นมาจากถังฟองสบู่ที่เธอใช้ล้างรถเมื่อครู่ มันคือแปรงล้างรถที่เปื้อนฟองหนาแน่น เธอยกมันขึ้นช้าๆน้ำฟองขาวหยดลงพื้นเป็นทางยาว ดวงตาของเธอยังคงจับจ้องไปที่สามีไม่กระพริบ รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้าแต่ไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความสุข มันคือรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเย็นชาและการตัดสินใจ ผู้หญิงคนนั้นในรถขยับตัวด้วยความกระวนกระวาย มือเธอกดแขนสามีเหมือนขอให้ทำอะไรสักอย่าง แต่เขากลับนิ่งแขนแข็งทื่อเหมือนคนหมดแรงจะคิด เธอเดินอ้อมไปทางหน้ารถอย่างช้าๆ ปลายแปรงขูดไปกับฝากระโปรงจนเกิดเสียงแหลมเสียดหู เสียงนั้นเหมือนเสียงกรีดลงกลางหัวใจของสามี เขารีบเปิดกระจกลงมาตะโกนเรียกชื่อเธออีกครั้ง แต่สายตาของเธอกลับไม่มีแววรับฟัง เธอหยุดตรงหน้ากระจกฝั่งคนขับยกแปรงขึ้นสูง หยดน้ำสุดท้ายร่วงลงมากระทบกระจกพร้อมกับความเงียบที่ทำให้ทุกอย่างหยุดนิ่ง แล้วเธอก็เอ่ยคำพูดแรกออกมาเสียงเรียบแต่แฝงไปด้วยแรงกดดัน นี่หรือคือธุระที่บอกว่าจะใช้เวลาไม่นาน เสียงของเธอทำให้ผู้หญิงคนนั้นหน้าซีดเผือด และในวินาทีนั้นเธอขยับแปรงไปบนกระจกช้าๆราวกับกำลังทิ้งรอยประทับของความจริง สามีพยายามอธิบายเสียงสั่นจนแทบฟังไม่ออก แต่ก่อนที่เขาจะพูดจบเธอก็ยกแปรงออกจากกระจก สายตาเย็นชาของเธอยังคงตรึงเขาไว้เหมือนเดิม และทันใดนั้นเองเธอก็ทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เธอเหวี่ยงแปรงทิ้งลงพื้นจนฟองกระเด็นกระจาย เสียงกระแทกดังสะท้อนทั่วลานล้างรถ แล้วเธอเอื้อมมือไปหยิบขวดน้ำยาล้างรถที่วางอยู่ข้างถัง ขวดพลาสติกบีบแน่นในมือจนมันยุบตัว เธอเปิดฝาทันทีกลิ่นสารเคมีแรงลอยขึ้นมาตีจมูก ดวงตาของเธอจ้องตรงไปที่กระจกฝั่งคนขับเหมือนนักล่าที่เล็งเหยื่อ สามีรีบยกมือขึ้นเหมือนขอร้องให้เธอหยุด แต่สายตาของเธอไม่สะท้อนความลังเลแม้แต่น้อย ผู้หญิงคนนั้นในรถเริ่มกรีดร้องอีกครั้งเสียงสั่นด้วยความหวาดกลัว เธอก้าวเข้าไปอีกหนึ่งก้าว ขวดน้ำยาเอียงลงช้าๆของเหลวสีฟ้าใสเริ่มไหลรินออกมา หยดแรกกระทบกระจกแล้วไหลเป็นทางเหมือนรอยน้ำตาที่เย็นเยียบ เสียงหัวใจของเขาดังแข่งกับเสียงน้ำยาที่หยดลงต่อเนื่อง กลิ่นฉุนแรงผสมกับกลิ่นน้ำหอมของผู้หญิงคนนั้นจนกลายเป็นกลิ่นที่ทำให้ทุกอย่างดูผิดเพี้ยน แล้วทันใดนั้นเธอก็ยิ้มยิ้มกว้างกว่าครั้งไหนๆ ก่อนจะพูดประโยคที่ทำให้เลือดในกายของเขาเย็นลงทันที จำได้ไหมว่าใครเป็นคนล้างรถให้เธอคนแรก เสียงของเธอเรียบเย็นแต่เต็มไปด้วยความหมายที่แทงลึก จากนั้นเธอก็ยกขวดน้ำยาสาดไปเต็มแรง ของเหลวกระจายทั่วฝากระโปรงและกระจกด้านหน้า เสียงผู้หญิงกรีดร้องลั่นลานขณะที่สามีรีบเปิดประตูพรวดลงมา รองเท้าเขาเหยียบลงบนพื้นน้ำจนลื่นไปข้างหน้า และก่อนที่เขาจะยืนได้มั่นคงเธอก็ยกสายตาขึ้นสบกับเขาอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่มีรอยยิ้มไม่มีความลังเล มีเพียงแววตาที่เหมือนฟ้ากำลังจะถล่มลงมาเหนือศีรษะของเขา เขายืนนิ่งเหมือนถูกตรึงอยู่กับพื้น เสียงหอบหายใจของเขาหนักจนได้ยินชัดเจนท่ามกลางความเงียบ ผู้หญิงคนนั้นยังอยู่ในรถมืดล็อกประตูแน่นดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก หยดน้ำบนพื้นสะท้อนแสงแดดที่ลอดผ่านเมฆหนาทำให้บรรยากาศรอบตัวเหมือนถูกห่อหุ้มด้วยแสงเย็นเฉียบ เธอค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้ทีละก้าวรองเท้าที่เปียกชุ่มจากน้ำสบู่ทำให้เกิดเสียงแฉะทุกครั้งที่เหยียบลงบนพื้นซีเมนต์ ทุกย่างก้าวเหมือนเสียงกลองที่ตีก้องในใจสามี เขาถอยหลังไปหนึ่งก้าวแต่ก็ต้องหยุดเพราะด้านหลังคือประตูรถที่ถูกปิดสนิท เขารู้ว่าไม่มีทางหนีไปไหน สายตาของเธอจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของเขาราวกับกำลังค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ข้างใน ทำไม เธอเอ่ยเสียงเบาแต่ทุกตัวอักษรหนักเหมือนหินกดทับลงบนอกเขา เขาอ้าปากเหมือนจะพูดอะไรบางอย่างแต่เสียงที่ออกมากลับติดขัด เธอไม่ใช่อย่างที่คิด เขาพูดทั้งที่เสียงสั่น ดวงตาของเธอไหวเพียงเล็กน้อยแต่เพียงชั่ววินาทีเท่านั้นก่อนที่มันจะกลับมาแข็งกร้าวเหมือนเดิม ไม่ใช่อย่างที่คิด เธอทวนคำช้าๆ เสียงหัวเราะหลุดออกมาจากริมฝีปากแต่เป็นเสียงหัวเราะที่ไร้ร่องรอยความสุข ไม่ใช่อย่างที่คิดงั้นเหรอ เธอพูดซ้ำดวงตาคมกริบ สายตาของเธอเลื่อนไปทางผู้หญิงที่นั่งอยู่ในรถ ผู้หญิงคนนั้นหลบตาทันทีเหมือนกลัวจะถูกแทงด้วยสายตา แล้วคนที่นั่งอยู่ข้างเธอคือใคร คำถามนั้นทำให้บรรยากาศรอบตัวเงียบลงจนเหมือนได้ยินเสียงลมหายใจของทุกคน สามีเธอกลืนน้ำลายเสียงดังจนชัดเจนในความเงียบ แค่เพื่อนร่วมงาน เขาตอบเสียงเบาเหมือนคนหมดแรง เธอเลิกคิ้วรอยยิ้มบางปรากฏขึ้นที่มุมปากแต่เป็นรอยยิ้มที่ทำให้เลือดในกายเขาเย็นเฉียบ เพื่อนร่วมงาน เธอถามซ้ำอีกครั้งน้ำเสียงราบเรียบจนชวนขนลุก มือของเธอเอื้อมไปจับสายยางที่นอนอยู่บนพื้นอีกครั้ง น้ำยังคงไหลไม่หยุดเสียงมันกระทบพื้นดังแฉะๆคล้ายเสียงฝนโปรย เธอหยิบมันขึ้นมาชูปลายสายที่น้ำพุ่งแรงราวกับเป็นอาวุธ ผู้หญิงในรถร้องเสียงหลงอีกครั้งเมื่อเห็นสายยางถูกยกขึ้น อย่า สามีตะโกนเสียงดังรีบก้าวเข้ามาหาเธอ แต่ทันใดนั้นน้ำเย็นจัดก็พุ่งเข้าใส่หน้าเขาเต็มแรง แรงดันของน้ำทำให้เขาถอยหลังไปอีกครั้งเสื้อเชิ้ตหรูเปียกชุ่มจนแนบกับลำตัว เขาหยุดนิ่งยกมือป้องใบหน้าแต่เสียงหัวเราะเบาๆของเธอกลับดังก้องในหู เสียงหัวเราะที่เหมือนเสียงของคนที่หมดศรัทธาในทุกสิ่ง เธอหยุดน้ำทันทีดวงตาจ้องเขาแน่นิ่ง เพื่อนร่วมงาน เธอพูดช้าๆ สายยางในมือหลุดลงพื้นอีกครั้งน้ำยังคงไหลแต่เสียงนั้นเบาลงเมื่อเทียบกับเสียงลมหายใจของทุกคน เธอก้าวเข้ามาใกล้เขาเพียงไม่กี่ก้าวจนระยะห่างระหว่างสองคนเหลือเพียงเงาของกันและกัน กลิ่นน้ำหอมของผู้หญิงในรถยังติดอยู่บนเสื้อเขากลิ่นนั้นเหมือนคมมีดที่กรีดลึกเข้าไปในใจเธอ เธอสูดลมหายใจเข้าเต็มปอดดวงตาแดงก่ำด้วยความโกรธ แล้วเธอก็ยื่นหน้าเข้าไปใกล้เขาพูดประโยคที่ทำให้เขาชะงักเหมือนถูกตรึงด้วยโซ่ ฉันจะทำให้เธอจำว่าวันนี้คือวันที่เธอสูญเสียทุกอย่าง เสียงนั้นเรียบเย็นแต่เต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือนที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนยืนอยู่บนขอบเหว เขายืนนิ่งเหงื่อผสมกับหยดน้ำไหลลงข้างแก้มความเย็นจากเสื้อเปียกไม่ได้ช่วยดับความร้อนในใจที่เริ่มแผดเผา ผู้หญิงในรถเริ่มทุบกระจกเสียงดังรัวเหมือนสัญญาณเตือนภัย ออกไปจากตรงนี้เถิด เธอตะโกนเสียงแหลมน้ำตาไหลพรากเต็มแก้ม แต่ไม่มีใครขยับไม่มีใครกล้าทำอะไร เธอเดินอ้อมไปที่ด้านหลังรถช้าๆจนทุกวินาทีเหมือนยาวนานเป็นชั่วโมง สามีหันตามอย่างระวังเหมือนคนถูกคุมขัง แล้วเธอก็หยุดที่ท้ายรถมองป้ายทะเบียนที่เธอเคยล้างอย่างตั้งใจทุกครั้งที่เขากลับบ้าน ภาพความทรงจำแวบเข้ามาในหัวครั้งแล้วครั้งเล่า วันที่เขายิ้มให้เธอหลังเลิกงานวันที่เขาบอกว่ารถคันนี้จะเป็นของครอบครัวพวกเขา ภาพเหล่านั้นถูกเผาผลาญจนเหลือเพียงเถ้าถ่าน เธอเอื้อมมือไปหยิบเหล็กป้ายที่ใช้แซะฟองสบู่จากพื้นมันเป็นเหล็กแบนๆยาวเพียงฝ่ามือ เธอหยิบมันขึ้นมาดวงตาแน่วแน่จนไม่มีแววลังเลเหลืออยู่ สามีมองภาพนั้นเหมือนเห็นฝันร้ายที่กลายเป็นจริง อย่า เสียงเขาแผ่วเหมือนคนหมดแรงจะตะโกน แต่เธอไม่ฟังเธอเดินกลับมาช้าๆเหล็กในมือสะท้อนแสงจนวับวาว หยดน้ำไหลตามแขนจนถึงข้อมือทำให้ภาพของเธอดูเหมือนเงาที่โผล่มาจากฝน ผู้หญิงคนนั้นในรถเริ่มร้องไห้สะอึกสะอื้นเสียงนั้นสะท้อนทั่วลานเหมือนเสียงคนที่รู้ว่ากำลังจะเจอหายนะ เธอหยุดยืนตรงหน้าสามีอีกครั้ง สองมือจับเหล็กแน่นเหมือนจับมีดในครัว เสียงหายใจของเธอแรงขึ้นทุกวินาที แล้วเธอก็กระซิบเสียงเบาดวงตาจ้องลึกจนเขาขนลุกไปทั้งตัว เธอเคยคิดไหมว่าฉันจะยอมเป็นแค่คนล้างรถตลอดไป คำพูดนั้นเหมือนประโยคสุดท้ายก่อนที่ทุกอย่างจะระเบิดออกมา ทันใดนั้นเธอเงื้อมือขึ้นสูง เสียงเหล็กขูดกับกระจกดังลั่นจนทุกคนสะดุ้ง รอยยาวปรากฏบนกระจกเหมือนรอยแผลที่ไม่มีวันลบ เสียงผู้หญิงในรถกรีดร้องจนแทบขาดใจ สามีรีบพุ่งเข้าไปจับแขนเธอทันทีแต่แรงของเธอมากกว่าที่เขาคาดคิด เธอผลักเขาเต็มแรงจนเขาล้มลงไปบนพื้นเปียก เสียงน้ำกระจายทั่วร่างเขาเสื้อเชิ้ตขาวเปื้อนคราบน้ำยาและฟองสบู่ เขาเงยหน้ามองเธอดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจและสิ้นหวัง แต่เธอไม่ได้มองเขาอีกต่อไปเธอเดินไปทางรถ มือของเธอลากเหล็กไปตามตัวรถเสียงเสียดสีดังแสบแก้วหูเหมือนเสียงกรีดร้องของเหล็กและกระจก ผู้หญิงคนนั้นในรถร้องไห้จนเสียงขาดห้วง น้ำตาเธอปนกับน้ำฝนที่เริ่มโปรยลงมาอย่างบางเบา เม็ดฝนแรกตกลงบนผิวหนังของเธอเย็นเฉียบแต่ไม่สามารถดับไฟในใจที่โหมแรงขึ้นทุกวินาที เธอหยุดที่ประตูฝั่งผู้หญิงดวงตาเย็นเฉียบมองผ่านกระจกที่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วน ภาพใบหน้าผู้หญิงคนนั้นสะท้อนในสายตาของเธอราวกับเป็นเงาที่ควรลบออกจากโลก เธอยกเหล็กขึ้นช้าๆ ในวินาทีนั้นเสียงฟ้าผ่าดังสนั่นไปทั่วท้องฟ้าราวกับธรรมชาติกำลังตัดสินคดีบาปตรงหน้า และจากตรงนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปไม่มีใครคาดเดาได้ เธอยืนนิ่งท่ามกลางสายฝนที่เริ่มโปรยลงมา หยดน้ำไหลผ่านใบหน้าที่เต็มไปด้วยความแข็งกร้าว มือของเธอกำเหล็กแน่นจนเส้นเลือดปูด เสียงฟ้าผ่ายังคงดังสะท้อนเหมือนสัญญาณของหายนะ ผู้หญิงคนนั้นในรถสั่นสะท้านเหมือนนกที่ถูกขังในกรง เธอค่อยๆก้มหน้าลงสายตายังคงจับจ้องไปที่กระจกฝั่งนั้น ฝนที่ตกลงมาผสมกับน้ำยาล้างรถทำให้พื้นลื่นและเต็มไปด้วยคราบขุ่น สามียังนอนอยู่บนพื้นเสื้อผ้าเปียกชุ่มจนแนบไปกับร่าง เขาพยายามยันตัวลุกขึ้นแต่แรงแทบไม่เหลือ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก อย่าทำแบบนี้ เขาตะโกนเสียงแทบกลืนไปกับเสียงฝน แต่เธอไม่ตอบ มือของเธอยกสูงขึ้นจนเหล็กสะท้อนแสงฟ้าแลบเป็นเส้นยาว เสียงผู้หญิงในรถกรีดร้องจนแสบแก้วหู ทันใดนั้น เธอกลับหยุดนิ่งปล่อยแขนค้างกลางอากาศ ราวกับความคิดบางอย่างแล่นเข้ามาในสมอง ดวงตาของเธอไหวเพียงเสี้ยววินาทีก่อนที่มันจะกลับมาแน่วแน่ เธอค่อยๆลดเหล็กลงช้าๆ ความเงียบปกคลุมในเสี้ยววินาทีนั้น แม้จะมีเสียงฝนตกและฟ้าร้อง สามีมองเธอด้วยความโล่งใจชั่วขณะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาทำให้เขาต้องกลืนน้ำลายจนลำคอแห้งผาก เธอเดินไปที่ถังน้ำยาล้างรถที่เหลือเพียงครึ่ง เธอยกมันขึ้นด้วยแรงที่ไม่มีใครคาดคิด แล้วเทมันลงบนกระจกด้านหน้าเต็มขวด ของเหลวสีน้ำเงินไหลรินปกคลุมไปทั่วพื้นผิว เธอใช้เหล็กขูดซ้ำบนกระจกที่เปียกน้ำยา เสียงดังแหลมยาวเหมือนเสียงโลหะถูกกรีดด้วยเล็บ ผู้หญิงคนนั้นในรถร้องไห้จนตัวสั่นมือปิดหูแน่น เหมือนอยากหลบหนีเสียงนรกนั้น สามีลุกขึ้นเต็มแรงก้าวเข้ามาหาเธออีกครั้ง เขาคว้าแขนเธอแน่น หยุดเถอะฉันขอโทษ เสียงของเขาสั่นราวกับคนสิ้นหวัง เธอค่อยๆหันมามองเขาดวงตาที่เต็มไปด้วยน้ำฝนและน้ำตา ขอโทษ เธอพูดเบาๆแต่เสียงเหมือนฟ้าผ่าใส่กลางใจเขา เธอคิดว่าคำขอโทษจบทุกอย่างได้ มือเธอกระชากออกจากเขาอย่างแรง แล้วเธอก้าวถอยหลังไปสองก้าว สายตาเลื่อนขึ้นมองป้ายไฟของร้านล้างรถที่สว่างสะท้อนในสายฝน เธอยิ้มมุมปากรอยยิ้มที่ทำให้เขาขนลุกไปทั้งตัว ฉันจะไม่ทำให้เธอเจ็บตัว เธอพูดเสียงเรียบ เขาชะงักหัวใจเต้นแรง แต่ฉันจะทำให้เธอเสียสิ่งที่เธอรักที่สุดทีละอย่าง เสียงฝนตกกระทบหลังคาดังขึ้นราวกับตอกย้ำคำพูดของเธอ ผู้หญิงในรถมองออกมาด้วยสายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เธอก้าวช้าๆไปที่โทรศัพท์ที่วางอยู่บนโต๊ะทำงานของพนักงานล้างรถที่ปิดร้านหนีฝน เธอหยิบมันขึ้นมาปัดน้ำออกจากหน้าจอแล้ว เปิดกล้องถ่ายภาพรถที่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วนและน้ำยาที่เธอสาดลงไป เธอถ่ายภาพทีละมุมชัดเจนราวกับหลักฐานในคดีใหญ่ จากนั้นเธอหันกล้องมาที่ตัวเองถ่ายเซลฟี่พร้อมรอยยิ้มเย็นชา สามียืนอึ้งทำอะไรไม่ถูก เธอจะทำอะไร เขาถามเสียงแผ่ว เธอกดบันทึกเสียงทันที ฉันจะทำให้โลกทั้งใบรู้ว่าเธอคือคนแบบไหน เสียงนั้นชัดเจนเหมือนเสียงที่สลักลงในใจเขา เธอส่งภาพและเสียงทั้งหมดไปยังกลุ่มไลน์ของครอบครัวเขา แล้วกดโพสต์ลง Facebook ส่วนตัวที่มีเพื่อนร่วมงานของเขาเกือบทุกคน โทรศัพท์สั่นไม่หยุดทันทีที่โพสต์ถูกปล่อยออกไป เสียงแจ้งเตือนดังรัวเหมือนเสียงระเบิดลูกเล็กๆ สามีรีบพุ่งมาหาเธอพยายามแย่งโทรศัพท์ แต่เธอถอยหลังทันพร้อมโยนโทรศัพท์ลงไปในถังน้ำสบู่ที่เหลือฟองลอยเต็มผิวน้ำ มันจมลงไปในพริบตาเหลือเพียงฟองลอยบนผิวน้ำเหมือนร่องรอยที่หายไปตลอดกาล เธอหันกลับมามองเขาดวงตาแน่วแน่ เธอไม่เข้าใจหรอกว่าผู้หญิงที่ถูกทรยศเจ็บแค่ไหน น้ำฝนไหลผ่านเส้นผมของเธอที่แนบไปกับใบหน้าทำให้ภาพนั้นดูเย็นเยียบราวกับเงามรณะ สามีทรุดลงกับพื้นมือกุมหน้าเหมือนคนหมดแรงจะต่อสู้ เสียงฝนตกหนักขึ้นจนกลบทุกเสียงรอบตัว ผู้หญิงคนนั้นในรถค่อยๆเปิดประตูออกลากเท้าช้าๆลงจากรถเหมือนคนไร้วิญญาณ เธอหันไปมองด้วยสายตาที่ทำให้ร่างกายผู้หญิงคนนั้นสั่นเทา ออกไป เธอพูดเสียงต่ำแต่แฝงด้วยอำนาจที่ปฏิเสธไม่ได้ ผู้หญิงคนนั้นรีบก้าวถอยหลังออกจากลานล้างรถร่างสั่นเหมือนจะล้ม เมื่อเหลือเพียงเธอกับสามีความเงียบก็กลับมาครอบงำอีกครั้ง เธอก้าวเข้าไปใกล้เขาย่อตัวลงจนใบหน้าอยู่ระดับเดียวกัน เสียงฝนตกกระทบหลังคาดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ จากนี้ไปทุกวันที่เธอหายใจจะเป็นวันที่เธอจำฉัน เธอลุกขึ้นช้าๆแล้วเดินออกจากลานไปโดยไม่หันกลับมามอง ทิ้งเขาไว้กับรถที่พังยับและชื่อเสียงที่กำลังถูกทำลายจนไม่เหลือซาก เสียงฝนยังคงตกกระทบหลังคาอย่างต่อเนื่อง หยดน้ำกระเซ็นลงพื้นจนกลายเป็นลำธารเล็กๆไหลไปตามร่องซีเมนต์ เธอก้าวออกจากลานล้างรถด้วยฝีเท้าที่มั่นคงไม่หันกลับไปแม้สักครั้ง รองเท้าของเธอเปียกชุ่มแต่เธอไม่รู้สึกถึงความเย็นนั้นเลย ในหัวมีเพียงเสียงเต้นของหัวใจและภาพใบหน้าของสามีที่เต็มไปด้วยความตกใจและสิ้นหวัง เธอเดินไปยังถนนใหญ่ที่มีไฟส่องสลัวแสงไฟสะท้อนบนผิวถนนที่ปิดฝนเป็นประกาย รถวิ่งผ่านไปอย่างรวดเร็วเสียงยางเสียดสีกับน้ำดังแฉะ เธอยกมือขึ้นกอดอกแน่นความหนาวแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายแต่ไม่อาจดับไฟที่ลุกโชนในอก เกมนี้เพิ่งเริ่มต้น เธอพึมพำเบาๆกับตัวเอง เสียงโทรศัพท์จากกระเป๋ากางเกงดังขึ้น เธอหยิบออกมาดูหน้าจอสว่างท่ามกลางความมืด มีข้อความจากเพื่อนสนิทเข้ามา เธอโพสต์ไปแล้วหรือทุกคนเห็นหมดแล้วนะ เธอยิ้มมุมปากตอบเพียงสั้นๆ ใช่และมันยังไม่จบ ตัดไปที่ลานล้างรถ สามีนั่งทรุดอยู่ข้างรถที่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วน ฝนยังตกไม่หยุดเสียงดังเหมือนฝนกำลังลงโทษโลกทั้งใบ ผู้หญิงคนนั้นยืนตัวสั่นอยู่ไกลๆใต้ร่มเงาของป้ายไฟ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความกลัวไม่กล้าขยับเข้าไปใกล้ชายที่เธอเพิ่งคิดว่าเป็นที่พึ่ง ฉันจะกลับก่อนนัด เสียงเธอสั่นเหมือนคนหมดแรง แต่เขาไม่ตอบไม่แม้แต่จะหันไปมอง สายตาของเขาจ้องที่รอยขูดบนรถเหมือนมันคือรอยแผลในชีวิตที่ไม่มีวันลบออก เสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ของเขาดังขึ้นรัวๆ เขาคว้ามาดูหน้าจอสว่างพร้อมข้อความนับร้อยที่เด้งขึ้น ภาพรถที่ถูกทำลายภาพใบหน้าของเธอที่ยิ้มเย็นชา เสียงบันทึกที่เธอพูดอย่างมั่นคง เขากดฟังเสียงของเธอดังก้องในหัว ฉันจะทำให้โลกทั้งใบรู้ว่าเธอคือคนแบบไหน มือของเขาสั่นจนแทบถือโทรศัพท์ไม่อยู่ สายเรียกเข้าจากเบอร์แม่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ เขาไม่กล้ารับ ตามมาด้วยเบอร์หัวหน้าเบอร์เพื่อนร่วมงานเบอร์ที่คุ้นตาทั้งหมด เขาโยนโทรศัพท์ลงพื้นอย่างแรงเสียงกระแทกดังสนั่นท่ามกลางสายฝน หัวใจของเขาเหมือนถูกฉีกเป็นชิ้นๆ ตัดไปที่บ้านภรรยา ไฟในบ้านเปิดสว่างเธอยืนอยู่หน้ากระจกในห้องน้ำ น้ำฝนยังคงเกาะอยู่ตามเส้นผมและใบหน้า เธอวางมือบนอ่างล้างหน้าจ้องมองเงาตัวเองในกระจก น้ำตาไหลออกมาเงียบๆแต่รอยยิ้มยังคงอยู่บนริมฝีปาก ทำไมต้องเป็นฉันที่ต้องเจ็บอยู่ฝ่ายเดียว เสียงนั้นแผ่วเบาเหมือนคำถามที่ลอยไปในความมืด เธอเอื้อมมือไปหยิบผ้าขนหนูซับน้ำบนผิวหน้าช้าๆ แล้วเดินไปที่ตู้เสื้อผ้าเปิดลิ้นชักลึกสุด หยิบกล่องไม้เล็กๆที่เธอไม่เคยแตะต้องมาหลายปี เธอเปิดมันออกข้างในคือแฟลชไดรฟ์สีดำและสมุดบันทึกเล่มเก่า เธอหยิบแฟลชไดรฟ์ขึ้นมาจ้องมันด้วยสายตาแน่วแน่ ได้เวลาแล้ว เธอหยิบโน้ตบุ๊กออกมาเชื่อมต่อแฟลชไดรฟ์ หน้าจอสว่างขึ้นพร้อมไฟล์จำนวนมาก รูปถ่ายเก่าคลิปเสียงการสนทนาที่เคยถูกบันทึกไว้เมื่อหลายปีก่อน รอยยิ้มของเธอกลับมาอีกครั้ง เธอเคยคิดว่าฉันไม่รู้อะไรเลยใช่ไหม เธอเริ่มก๊อปปี้ไฟล์ทั้งหมดลงในโฟลเดอร์ใหม่ตั้งชื่อว่า ความจริง จากนั้นเธอเปิด Facebook ส่วนตัวอีกครั้งไล่ดูคอมเมนต์ที่ถาโถมเข้ามาใต้โพสต์ล่าสุด บางคนด่าเธอที่ทำรุนแรงเกินไป บางคนด่าเขาอย่างสาดเสียเทเสีย เธออ่านทุกคอมเมนต์อย่างใจเย็นเหมือนกำลังเพลิดเพลินกับละครที่เธอเป็นผู้กำกับ แล้วเธอก็เปิดเบราว์เซอร์ค้นหาเว็บไซต์ข่าวออนไลน์ นิ้วของเธอหยุดที่ปุ่มส่งข้อมูลพร้อมข้อความแนบรูปถ่ายและไฟล์เสียง เกมนี้จะดังยิ่งกว่าที่เธอคิด ตัดไปที่สามีเช้าวันถัดมา เสียงโทรศัพท์ปลุกดังขึ้นข้างเตียงในห้องนอนที่ไม่คุ้นตา เขานอนอยู่ในคอนโดเพื่อนสนิทเพราะไม่กล้ากลับบ้าน ดวงตาล้าแดงก่ำจากการไม่ได้นอนตลอดคืน เขาคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาดู มีข้อความใหม่จากหัวหน้า เราต้องคุยกันตอนเช้า อย่าให้ช้ากว่านี้ เขาโยนโทรศัพท์ลงบนเตียงถอนหายใจหนักเหมือนแบกหินพันกิโล ข่าวออนไลน์ขึ้นเต็มหน้าฟีด ผู้บริหารบริษัทรถหรูควงสาวลึกลับ ภรรยาจัดการกลางลานล้างรถ ภาพเขากับผู้หญิงคนนั้นถูกแชร์เต็มหน้าเว็บ คอมเมนต์นับหมื่นถาโถมเข้าไปใต้โพสต์ เขากุมหัวแน่นรู้สึกเหมือนกำลังจมลงไปในหลุมลึกที่ไม่มีทางออก ในขณะเดียวกันโทรศัพท์สั่นขึ้นอีกครั้ง เบอร์ที่เขาจำได้ดีเบอร์ของเธอ เขาลังเลมือสั่นอยู่เหนือปุ่มรับสาย สุดท้ายเขาก็กดรับเสียงปลายสายดังขึ้นทันที เสียงของเธอเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง นอนไม่หลับสินะ เขานิ่งไม่กล้าตอบ อย่าห่วงนะนี่แค่เริ่มต้น เสียงเธอดับลงพร้อมสัญญาณตัดสาย เขานั่งนิ่งเหมือนถูกตรึงด้วยโซ่เสียงนั้นก้องอยู่ในหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตัดไปที่เธอ เธอนั่งอยู่ในร้านกาแฟริมถนนแสงแดดยามเช้าส่องผ่านกระจกใส ในมือเธอคือโทรศัพท์อีกเครื่องที่ไม่มีใครรู้ว่าเธอมี เธอเปิดบัญชีปลอมในโซเชียลไล่แชร์ข่าวซ้ำๆในกลุ่มต่างๆ นิ้วเธอขยับอย่างชำนาญเหมือนนักรบที่ใช้ดาบ ต้องให้เธอรู้ว่าความพังพินาศมันเป็นยังไง เธอวางโทรศัพท์ลงยกแก้วกาแฟขึ้นจิบช้าๆ ริมฝีปากโค้งยิ้มเล็กน้อย แผนต่อไปของเธอเพิ่งเริ่มร่างในหัว เสียงฝนยังคงโปรยลงเบาๆหลังเหตุการณ์ในลานล้างรถ เธอเดินออกมาอย่างช้าๆเสื้อผ้าเปียกชุ่มแต่รอยยิ้มยังคงติดอยู่บนใบหน้า ในมือของเธอถือโทรศัพท์ เครื่องนั้นเต็มไปด้วยคลิปวิดีโอที่เธอถ่ายเก็บไว้ คลิปที่สามีของเธออยู่กับผู้หญิงอีกคนในรถและเสียงตะโกนที่เธอสร้างขึ้น ไม่นานคลิปนั้นถูกอัปโหลดลงโซเชียลและกระจายไปทั่วภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมง ยอดไลค์และแชร์พุ่งทะลุแท็กชื่อสามีของเธอติดเทรนด์อันดับหนึ่ง เธอเปิดอ่านคอมเมนต์ทีละข้อความ ผู้ชายแบบนี้ไม่ควรได้โอกาสอีก ผู้หญิงคนนี้เก่งมากเอาคืนได้สะใจ เธอยิ้มกว้างขึ้นความภูมิใจเต็มหัวใจเหมือนคนชนะสงคราม แต่ในขณะเดียวกันเสียงแจ้งเตือนจากแอปธนาคารก็ดังขึ้น เธอหยิบโทรศัพท์เปิดดูด้วยความสงสัย แล้วทุกอย่างก็เหมือนหยุดนิ่ง บนหน้าจอขึ้นข้อความตัวโต ยอดเงินคงเหลือ 0.00 บาท เธอรีบกดเข้าไปเช็คทุกบัญชีที่มีแต่ไม่เหลือสักบาท เธอหายใจแรงมือสั่นจนโทรศัพท์แทบหลุดจากมือ จากนั้นสายโทรศัพท์จากเบอร์ที่เธอจำได้ขึ้นใจดังขึ้น เธอกดรับทันทีเสียงปลายสายคือเสียงของเขาสามีของเธอ สนุกไหมคลิปที่เธอลง เสียงเขาราบเรียบแต่แฝงรอยเยาะเย้ย เธอทำอะไรกับเงินของฉัน เสียงของเธอสั่นจนแทบฟังไม่ออก เขาหัวเราะในลำคอแล้วตอบอย่างเย็นชา เงินของเธอคือเงินทั้งหมดอยู่ในบัญชีชื่อฉันตั้งแต่แรก เธอนิ่งรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบแรง เขาพูดต่อเสียงเต็มไปด้วยความมั่นใจ บ้านรถทุกอย่างเธอมีแค่ชื่อภรรยาเท่านั้น เอกสารทุกใบเป็นชื่อฉัน เธอกัดฟันน้ำตาเริ่มเอ่อขอบตา ไหน และรู้ไหมตอนนี้เธอกำลังจะเจออะไร เขาตัดคำพูดเธอทันที เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังจากทางเข้าร้านกาแฟที่เธอนั่งอยู่ เธอหันไปมอง เขายืนอยู่ตรงนั้นใส่เสื้อเชิ้ตเรียบเนียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น รอยยิ้มเย็นเยียบปรากฏบนใบหน้า แต่สิ่งที่ทำให้เธอช็อกยิ่งกว่าคือผู้ชายสองคนในชุดตำรวจที่เดินตามหลังเขามา เธอทำอะไร เสียงเธอสั่น เขาเดินเข้ามาใกล้พูดด้วยเสียงเรียบ เธอทำผิดกฎหมายเผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคลทำลายทรัพย์สินรถของฉัน และยังทำร้ายจิตใจคนอื่น ตำรวจยื่นหมายเรียกต่อหน้าเธอ โปรดไปให้ปากคำที่สถานีตำรวจ เธอยืนนิ่งร่างชาเหมือนเลือดถูกดูดออกจากร่างกาย เสียงคนในร้านกาแฟเริ่มซุบซิบทุกสายตาจับจ้องมาที่เธอ มือของตำรวจคว้าข้อมือเธอแล้วสวมกำไลเหล็กเย็นเฉียบ เธอหันมองเขาอีกครั้งดวงตาเต็มไปด้วยความแค้นและความเสียใจ แต่สิ่งที่เธอเห็นคือรอยยิ้มที่เหมือนคนที่รู้ว่าเขาชนะตั้งแต่ต้น เธอถูกพาเดินออกไปท่ามกลางสายฝนที่ตกหนักขึ้นเรื่อยๆ ภาพสุดท้ายที่เธอเห็นคือเขายืนกางร่มมองตามด้วยสายตาที่เย็นเยียบเหมือนน้ำแข็ง ทุกเสียงเงียบลงในหัวของเธอเหลือเพียงเสียงคำพูดของเขาที่ก้องกังวาน อย่าลืมว่าเกมนี้ฉันเป็นคนเขียนกติกา ฝนตกแรงขึ้นราวกับฟ้ากำลังหัวเราะเยาะผู้หญิงที่คิดว่าตัวเองเป็นผู้ชนะ และสุดท้ายสิ่งที่เธอเหลือไว้มีเพียงความว่างเปล่า และคำถามในใจว่าทำไมเธอถึงเดินมาถึงจุดนี้ เรื่องนี้สอนเพียงหนึ่งบทเรียน การแก้แค้นบางครั้งมันคือดาบที่หันกลับมาฟันตัวเอง จบ